บวก 3 ก้อนเล็กเส้นนี้อยู่ที่ราคา 150 บาท แต่วันนี้เรามาฝากท่านเพียง 100 ท่าน 100 คนเท่านั้นครับ ในราคาเพียงแค่
100 บาทมีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลย
100 บาทนะครับ มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ หมดแล้วหมดเลยแล้วจ้ะ อ่ะหมดหรือยังพี่โมหมดหรือยัง 100 ชุด ตอนนี้ยังเหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่ไม่มากระวังหัวแตกได้ย่นไปแล้วก้อนแข็งพอสมควรอยู่ เป็นสบู่สมุนไพรขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
พ่อมอดจ๋าไม่หลาเด้อจ้า
เอิญพ่อมอดใช่ไหมพ่อมอดนี่ก็ง่วงขึ้นกันเดี๋ยวนี้ <laughs> อ้าวนะครับพี่น้องครับ
ไปเลยจ้า ผู้บ่าวคนแรกก็แทบอกหักก็เหตุการณ์หักโพดอายก็ได้หักที่น้องโดนจากเบิดใจสิอวยคืนจังใด ละน้อ บาดนี้ เบิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อ้ายไปคันไป ยอง บ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหักเลขอาจบ่ออกโตกาไอ้มีคนใหม่แต่บ่เกินกันคักไอ้แค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วอ้ายก็เซลดี ง่ายทองปังงางปานผู้กองนหารหมอลำใจถืออายเอาตีนยับหุ่นบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แทบอกหักก็เหตุการณ์หักโพดอายก็ได้หักที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดละน้อบัดนี้คิดน้ำอายอมลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่คุณดี อายละปีถอดกำยามนี้โอ้ ยทิมน้องตาย ง่ายทองปังงางปานผู้กองนหารหมอลำใจถืออายเอาตีนยับหุ่นบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกและแรกอกหักอย่าเหตุกันคักโพดอายก็ได้หากที่น้องโปรดหักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดและน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่คนดี อายละผิดว่ากันอย่างนี้โอ้ ยจนน้องสาย ผู้บ่าวคนแรกก็อกหักเลยโอ้ย คือเสียใจ แท้นอ
บ่าวคนแรกนะครับอุ๋งอิ๋งออกแล้ว
อุ้ยออกนานแล้ว เอาขอประชาสัมพันธ์ไปถึงคณะกรรมการผู้จัดงานเนาะ
ถ้าท่านประธานจะขึ้นถ้ายังไม่เข้ามานะครับเรียนเชิญรออ้อมสังกะสีมาด้านนี้จังไง
ถ้าเกิดว่า จะ อ้อมสังกะสีมาเลย
จังบ่ได้รอด หรือถ้าเข้ามาแล้วนะครับก็เรียนเชิญฝั่งทางด้านซ้ายเปิดให้แง้มๆนิดนึง
ด้านสายศิลปินนะครับสาย
นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอีกเพลงอีกแค่เพลงสองเพลงเมื่อกี้น้องมานะอยู่ไหนเมื่อกี้นี้ต้องการ check sound เดี๋ยวต่อจากอุ๋งอิ๋งกันแล้วกันเนาะถ้ามานะเมื่อกี้นี้ขึ้นมา
อาจารย์คะ หากบ่ได้แต่ลืมอายบ่ลงได้บ่จ๊ะ
และตอนนี้ขออนุญาตนะครับช่วงที่รอขออนุญาตเปิดไฟ
เปิดไฟก่อนเปิดไฟทำอะไรเนี่ย
เปิดไฟเปิดทำไมเปิดทำไมเปิดเฮ็ดหยัง
เปิดเบื้องหน้า
พี่น้องทางพี่น้อง
พ่อพ่อแม่ทางบุรีรัมย์
จ้าส่วนทางนี้เป็นบุรีรัมย์ย่างขามเป็นอีกจักน้อยหนึ่งขวบหวยไปนี่ก็จะเป็นโคราชบ้านพ่อขมอดเลยเด้
เอานึกว่าจะสุรินทร์
อำเภอบอกว่าสุรินทร์กับฟังทางพุทธไปอีแม่ฟังทางนี้ก็อำเภอเสริงสางอำเภอคอนบุรี ส่วนทางนี้จะเป็นฟังทางนี้จะพูดทางโคราชส่วนบ้านของพี่มหาก็ห่างจากตัวนี้ไป20 กิโล
ไอ้ของบ้านอะลองไม่เสือพอ
โอ้ไม่ได้ร้องใช่ไหมพี่มอน
ไม่ครับเช็คให้หน่อย
ครับผมขอบคุณครับถ้างั้นเอาอุ๋งอิงมาเปิดไฟเปิดทำไมอุ๋งอิงมานี่ลูกมา
เย่เย่
จากผู้หนึ่งผู้ให้การสนับสนุนนะครับกับเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามิน
บีจ้ะ
ผสมสารสกัดจาก
สูง
มวลใหญ่ๆแค่
10 บาทจ้ะ
10 บาทนะจ๊ะนะครับในช่วงนี้อากาศร้อนๆจังสี่เนาะยังไปตามร้านค้าร้านขายแก้วน้ำใส่แก้วใส่น้ำแข็งใส่ยาก่อนสองก่อนซัสดาเติมลงปั๊บเติมเครื่องดื่มโสมลงไปมันจะได้ทั้งความซ่ารีบเร่งเร็วไวเข้าสู่ภายในนะครับกับสบู่สมุนไพรงอนตอนนี้ยังเหลืออยู่นะครับเซตนี้ปกติแล้วถ้าซื้อตามท้องตลาดทั่วไปราคา150 บาทนะครับแต่วันนี้ขอเพียง100
150 บาท
ท่านขอท่านน้ำใจจากพี่เจ้าน้องครับกับผู้ร่วมเดินทางกับสาวน้อยแพงผู้ให้การสนับสนุนคันเมิดชุดนี้แล้วผมมีอีกพี่น้อง
ไม่มีอีก
เพราะว่า แต่ละวันนะครับทางบริษัทจะส่งมาหาพี่น้องวันละเท่านั้นเองครับ
สิลบให้เกียงมินเนื้อดี จะลืมให้สิ้นไปจากใจ และนับแต่นี้เป็นต้นไป จะสวยขึ้นแทนเป็นแฟนเก่า และเคยเสียใจโอ้ยซึมเศร้า เขาบ่เอาจนนาลา และย้อนมันทิ่มเข้าป่า เสียเวลาเพิ่นสิเย้ยโอ้ยพอแล้ว บ่หำหอนโอ้ยแน่นอ โอ้ยนอโอ้ยนาเด็กใจ พร้อมจบโลกจะเคยเป็นแฟน สิบ่แฟนแฟนแค่ผู้ชายบ่เอาขึ้นแท่นเป็นกันแห่งแฟนเก่า ยืมเขาลืมเรื่องเศร้า แค่จบโลกจะเคยเสียใจ สิบ่ห้ามให้มาเสียเวลา เศร้าบ่โดนน้องสิย้อนเข้าป่าจะสวยไปหน้าให้มาอ่อน สอน ไปหาฟ้อนฟังลำม่วนไปหาฟ้อนฟังลำม่วนให้มันสุขล้วนให้มันสุขล้วนพอแล้วผ่านเลยของเก่าเอ้ยว่าเอ้ยโอ้เอาเศร้าดินใจคะนึงมาดนมาบุญโวยพ่อแน่ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปแต่ว่าบอกจะสวยก็แต่ ความรักมันไม่โอเคก็เทจะเทไม่หนักหัวใจช่วยเดินเชิญฟรีสไตล์ช่วยเดินเชิญฟรีสไตล์โลกไอ้แต่ใจแต่ไม่เก็บผู้ดีโซดาดินน้ำไหลมันเหนื่อยโซดาดินน้ำไหลมัน หลอกตัวเองอยู่เรื่อยหลอกตัวเองอยู่เรื่อยโมโหแก่ใจว่าแล้วได้แล้วได้ที่ใหญ่ยังมาเกินไปเผชิญความจริงแต่เรื่องบ่โซแก่ ขึ้นแทนเป็นตำแหน่งแฟนเก่า บ่มีเขาก็ว่าแค่สันแล้วจบใจ ไปเบื่อซะแนวเลิกแล้วพอแล้วแฟนเก่าเช่นเราไม่ ตาย ไปสะอาอย่าไปดีเด้อพี่ไปสะอาอย่าไปดีเด้อพี่น้องสิยืนมองนี่น้องสิยืนมองพี่ในวันที่สองใจตำแหน่งต่อไปแล้วลืมเป็นแฟนเก่า เพียงยิ้มเบาๆโอเค เด้อ
ตอนนี้ก็ยังคณะกรรมการยังไม่พร้อมที่จะขึ้นเวทีนะครับยังบ่ทันเห็นเข้ามาเรียนเชิญหลังเวทีได้เลยนะครับพี่หมูตอนนี้หมดหรือยังกับสบู่
อิงออน
สบู่สมุนไพรอิงออน พี่น้องผู้ใดอยากได้ยกมือเด้อนะอยู่ที่ทางบูธงานของเรานะครับตอนนี้พี่โดมเหลืออยู่ไหม
จ้ะ
ยังเหลืออยู่นะครับพี่น้องผู้ใดสนจิตสนใจเด้อเซตนี้กับผู้ให้การสนับสนุนก็เป็นสบู่สมุนไพรแท้สบู่สมุนไพรอิงออนอ่ะเอาอีกจากเพลงหนึ่งกันแล้วกันน้องหญิงไหวไหมลูก ไหวไหม
ไหว
ไหวไหมไหว ไหวอยู่แล้ว
อุ้งอิงเราไหวอยู่แล้ว
ไหวอยู่แล้วค่ะ
ไหวอยู่ ยังก่อนว่ายังก่อน เอาขอฟังเพลงนี้เพลงกันมาส่วนทางนี้อาจารย์ขอคอยทางที่นางรองกันแล้วกัน
ส่วนอันนี้ต้องนางรอง
ใช่เดี๋ยวฟังเพลงนี้แล้วเรียนเชิญคณะกรรมการนะครับ
ครับผมเรียนเชิญเลยนะครับ
จ้า อีกหนึ่งเพลงนะครับหลังจากนั้นจะได้เรียนเชิญคณะกรรมการขึ้นสู่บนเวทีนะครับเดี๋ยวห้องกสิลงไปตารางนี่
แม่
ทีนี้จบผลงานเพลงนี้ครับฝากพิเศษสุดสำหรับพี่น้องทางอำเภอนางรองทางประคำทางเสริงสางทางละหารทรายและแฟนเพลงพี่น้องทุกท่านครับ
แล้วก็ส่งความสุขไปที่ต่างประเทศที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วย คอยทางที่นางรอง
ใจ ผู้สาวอำเภอนางรองถูกความหม่นหมองครอบครองมานานแรมปี ผู้บ่าวอุบลคนไกลอายบ่ใยดีถนนหมายเลข24บ่มีรถอายผ่านมา รอยความหลังยังฝังใจอยู่ ร้านข้าวขาหมูข้างทางเคยนั่งมองตา เข้ากลุ่มทุกครั้ง เคยค้างนั่งรองทุกคราเกือบปีแล้วอ้ายบ่มา นั่งกอดสัญญาเหงาใจหลังเส้นทาง24ดึงอ้ายคนดีหวนคืนมาทวนความจำ ผู้บ่าวอุบลคนไกลอ้ายอย่าใจดำ ผู้บ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอ้ายอยู่นางรอ คงสู้หมูยอบ่ได้ ถูกสาวอุบลยื้อใจ หรืออ้ายจึงได้ใจดำ วอนมนต์คลังเส้นทาง24ดึงอ้ายคนดีหวนคืนมาทวนความจำ ผู้บ่าวอุบลคนไกลอ้ายอย่าใจดำ ผู้บ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอ้ายอยู่นางรอง ผู้บ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอ้ายอยู่นางรอง ขอบคุณค่ะ
สวด